สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ พบกันอีก 1 EP นะครับ 1 คลิปนะครับ ในช่วงที่มีเวลาปิดภาคเรียนนี้นะ จังหวะว่างเอาแน่นอนไม่ได้ ว่างเมื่อไหร่ก็จัดเมื่อนั้น วันนี้คุยกันต่อเลยนะครับ ทุกท่านทุกคนครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ลุยกันต่อในช่วงบ่ายไปหาค่ำนี้นะ วันนี้มีอะไรมาให้ชมนะครับ ก่อนที่พระเหล่านี้จะกระจัดกระจายออกไป อยู่ในการครอบครองของเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินขออนุญาตเอามาแชร์ เอามาให้เห็น เอามาให้ชม ฝากไว้ในพื้นที่ของ YouTube ตรงนี้นะครับ สะออนอุดร TV นะครับ เอาไว้ให้ดู เอาไว้ให้ศึกษากันไปว่ามันเป็นอย่างไรประการใด เพราะฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เอาละครับ ด้วยความเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมเนาะ วันนี้เอาอะไรนะครับ พิมพ์อะไรนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ไหล่หลุมนะครับทุกคน พิมพ์ใหญ่ไหล่หลุมนะครับ เมื่อก่อนนั้นพิมพ์นี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะครับผม แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะครับ เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะครับ ดูพระองค์นี้ ซึ่งตัวพิมพ์ใหญ่ไหล่หลุมเนี่ยก็เป็นองค์เดียวกับที่แอดมินใช้นะครับ แอดมินก็แขวนอยู่นิมนต์อยู่ประจำ ก็คือองค์นี้เนี่ยให้ดูกันหลายครั้งแล้วนะ แอดมินก็ใช้อันนี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ไหล่หลุมนะครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่ไหล่หลุม ซึ่งมีหลายวรรณะมากนะครับทุกคน แต่ตัวนี้เขาจะมีพิเศษหน่อยนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่ไหล่หลุมนะ ตรงนี้มีภาษาไหล่หลุมนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสไปเสวนากันอยู่พอสมควรนะ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะครับ พิมพ์ใหญ่ไหล่หลุม เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่คนมองข้ามไปก็ไปสนใจพิมพ์ ABC เป็นพิมพ์นิยมอะไรต่างๆ นั้น แต่จริงๆ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ซึ่งตัวนี้มันบล็อกนะครับ บล็อกหน้ามันจะมีอยู่สองอันนะครับ ก็คือที่มีไหล่หลุม และก็ไหล่ไม่หลุมนะครับ เป็นบล็อกกัน ตัวไหล่หลุมเขาจะมีกุมารนั่งส้นนะครับ ตัวไหล่หลุมเนี่ยจะมีกุมารนั่งส้น แต่อันนี้เขาจะเป็นหลังพิเศษนะครับทุกคนเนาะ เอาละ วันนี้มาคุยกันเรื่องบล็อกนี้กันสักหน่อยนะครับ องค์นี้ใครจะจดจำตัวไหล่หลุมก็ดูเอานะครับ นี่เอาดูนะครับ น่าจะเห็นแล้วนะ ดูมวลสารผมลองใช้กล้องตัวใหม่ดูสิ เดี๋ยวผมจะลองใช้กล้องตัวใหม่ดูนะครับผม กล้องเขาเรียกว่ากล้องที่มีกำลังขยายมากขึ้นนะครับ อันนี้ขนาดขยายเท่าไหร่ กล้องไซส์นะ D40 ใช้ดีอยู่นะครับทุกคน ก็ราคาก็อยู่ที่ 3,000 นะครับ ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่ไม่ต่ำกว่า 3,000 นะ 3,000 บาทแหละ นี่ครับผมพิมพ์ใหญ่ไหลหลุมสุดเลย ดูนะครับมวลสารออกเนื้อเหลืองนะครับ วาระเขาจะก่อน15นะครับผมวาระเขาจะก่อน15ดูยังไงบอกยังไงเอายังไงเอาอะไรมาพูดเนาะว่า1ก่อน15นะครับ นี่ดูมวลสารนะครับเอาดูมวลสารไปจะมีสีต่างๆปนๆกัน ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนี่ครับเห็นไหมกุมารเขาจะนั่งส้นหน่อยเนาะนี่มีสีขาวเกินๆมา สวยนะครับ สวยสวยนะครับ ถือว่าสวยคมนี่ หน้าตาท่านพิมพ์ใหญ่ไหลหลุมครับ เอาอะไรมาบอกเนาะว่า ดูตรงไหนว่าเป็น1ก่อน15ก็ดูที่อักขระเลขยันนี่แหละครับผม เพราะยันตัวนี้มันจะเป็นยันอากร15นะครับ มันก็อยู่ที่12ถึง13มาถึง14 14เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในหลายๆพื้นคนทั่วไปหรือในกลุ่มในอะไรเขาก็ฟันว่าเป็น13นะครับบล็อกนี้นะสำหรับอักขระเลขยันนี้สวยครับ เนื้อสวยจัดมาก ถามว่าเนื้ออะไรมีหมดนะครับ มีทั้งออกไปทางเตรียมไปสู่ข้าวเหนียวสุกแล้ว แล้วก็มีน้ำวงน้ำว่านอะไร อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้หลุดออกมาหน่อย ไม่ใช่ปัญหานะครับ ดูตะกรุดดอกยาวมากนะครับ ตะกรุดองค์นี้ ตะกรุดมหาปราบสุดเลยครับ สุดเหนือสุดใต้เลยนะครับ หลวงปู่ทิม นี่เลยครับมีตัวอัดเข้าไปตัวโค้ดศาลาอีกต่างหากนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ของแอดมินก็มีตัวนี้อยู่นะครับ มันมีหลายอันอยู่หลายอย่างอยู่ ตัวนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับนี่เขาอัดอักขระนะครับ อันนี้เป็นโค้ดเลข3นะครับที่ผมใช้นะ อันนี้อัดเลข3แต่จะเป็นเนื้อตะกั่วมั้ง แล้วก็มีจีวรมีตะกรุดนะน่าจะเป็นตะกรุดทองคำนี่ตามนี้นะ อันนี้ก็จะอุดอันนี้มาดูตะกรุดกันเป็นตะกรุดอะไร เดี๋ยวขออนุญาตส่องดูข้างนอก น่าจะเป็นตะกรุดฝาบาทนะทุกคนนะครับโอ้โหเขาทำสุดแกร่งเลยนะครับ ดูนะดูม้วนนะครับเป็นลักษณะการม้วน วางแล้วก็กดแน่ๆนะครับวางแล้วก็กด ไม่ใช่เจาะร่องนะครับ นี่วางแล้วกดมันก็เลยทำให้มวลสารที่เขาล้นออกมาคุมไว้อยู่นะครับ นี่นะครับ ม้วนมือแน่นอนมีรอยกดรอยฟันรอย ครีมด้วยอะไรที่ทำด้วยมือนะ สุดนะครับองค์นี้ครับสวยงามครับ น่าจะใช้2คลิปมั้งเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงอีกคลิปหนึ่ง หรือยังไงอ่ะเอาไปอย่างรวดเร็วก็แล้วกันนะครับนี่1คลิปออกเนื้อเหลืองนะทุกคนนะครับผม ไป มาดูองค์ต่อไปครับเนื้อเหลืองเช่นเดียวกันใกล้กันครับใกล้กันใกล้กันครับนี่ครับ ไหลหลุมครับ นี่ครับไหลหลุมมันอย่างที่นำเรียนนะมันจะมีตัว หลุมกับไม่หลุมนะครับตัวหลุมเขาจะมีตัวกุมารนั่งส้นนี้ชัดเจน อีกอันหนึ่งจะไม่ค่อยชัดนะครับจะเป็นลายเป็นบล็อกเต็มนะครับเป็นบล็อกเต็ม นี่ครับไหลหลุมครับ ตัวนี้เสน่ห์ต่างกันก็มีบอลนะครับตัวนี้บอลจะฝังลึกฝังแน่นเลยนะครับกระจายทั่วองค์นะ ลักษณะซุ้มก็จะเป็นลักษณะผงโพ2ขีด ใหญ่ๆเป้งๆใบหูคมนะหนาๆแบบนี้แต่คมนะครับทุกคนคมชัด คม เพราะฉะนั้น ใครที่ไม่มีต้องมีนะครับผมต้องมีนะครับ เนี่ยลักษณะ ตัวยันเนี่ยยันหนาๆคมๆแบบนี้มันหนานะครับแต่มันคมครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับถ้าเป็นสภาพนี้นะ ถ้าเป็นสภาพนี้ถือว่าสวยมากๆครับสวยมากๆแล้วก็เส้นยันดูที่เส้นยันนะครับนี่ เส้นยันมันมาลายนี้นะครับเหมือนกันเลยข้ามมุดมาแล้วก็ข้ามนี่ครับนี่นะ ทุกประการนะครับ สุดจัด วัดละหารไร่ อย่าลืมนะครับบล็อกเขาใช้ได้หลายอย่างนะครับ หลังยันนี้ไปอยู่ในหลายหลายบล็อกเหมือนกันนะครับไม่ใช่มีหลายหลุมก็เป็นหลังนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ดูอีกองค์ต่อไป นะครับ นี่อย่างเช่นตัวอย่างเดี๋ยวมันจะลืมเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยหลังเขาตัวเดียวกันเลยนะครับทุกคนเนี่ย หลังเขาบล็อกเดียวกันแล้วก็มันมีหลายคลิปหลาย เพื่อนๆก็ไปดูย้อนหลังนะครับผมก็ลงไว้ประจำอยู่นะครับว่าบล็อกเขาใช้ได้เนี่ยเขาก็ใช้เนี่ยไหมครับแต่น่าจะคนละอันนะครับตัวหน้านี้ไม่ใช่หน้าไหลหลุมเห็นไหม มันก็จะไปแบบนี้นะครับมงคลของหลวงปู่ทิม องค์นี้หลังเดิมๆนะครับเอาไปดูองค์ใหม่ไปดูองค์เนื้อ เนื้อออกดำๆบ้างนะครับ ตัวเนื้อดำตัวนี้มันจะไม่ใช่15นะครับ15ที่จะเป็นเนื้อแร่นะครับ แล้วก็เนื้อไพรดำที่จะดูดแม่เหล็กติด แต่อันนี้น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นว่านอีกตัวหนึ่งนะครับ นะเป็นผงกะลาผงใบลานโอ้ตัวนี้ดูดติดนะนี่นะ มีแร่ครับทุกคนโอ้โห เป็นบางองค์เท่านั้นนะครับ มันไม่ได้มีทุกองค์นะเป็นบางองค์ครับ องค์นี้สุดยอดครับ สวยงามครับ สุดจัด เป็นกดด้วย เดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตดูก่อนนะ โอ้โหจะมีโอกาสเป็นฝังนะทุกคนนะครับเนี่ยมีโอกาสเป็นฝัง แต่ดูอาจจะเป็นกดนะอาจจะเป็นกดด้วยบล็อก ขุนแผนเล็ก นี่ครับ กดด้วยบล็อกขุนแผนเล็ก แต่ดูมันคล้ายฝังเนาะดูดิ ลึกมากนะครับ มีการแต่งด้วยแน่ๆนะครับ เนื้อเดียวกันเลยกับองค์ขุนแผนใหญ่ไหลหลุมนี้นะครับสวยงามมากๆดูครับ นี่ออกเนื้อดำ แล้วก็มีเนื้ออื่นๆปนเข้ามาตามเอกลักษณ์ของ พระหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ เนื้อขาวเนื้อแดงเนื้ออะไรปนๆกันอย่างนี้แหละครับ เพราะเขาจะอยู่ติดที่ครกเนาะ ติดที่ครกครับ ภาษาง่ายๆเลยเนาะ เป็นยังไงล่ะครับผมสวยงามไหม นี่ครับผมด้านหน้าลงบอลครับ ไหลหลุม อันนี้ติดเนื้อเขียวหน่อย สุดเลยครับสุดกุมารนั่งหน่อยครับนี่ครับ สวยงาม โอ้โห เอามาให้ชมกันนะครับเป็นของดีหายากไปแล้วนาทีนี้ นะ มาดูเนื้อใหม่เนื้ออะไรดี มาดูเนื้อแดง ดูเนื้อแดงครับ มันออกชมพูนะไม่ถึงกับแดงออกชมพูนะ องค์นี้นะครับน่าจะเป็นชมพูนะครับ เพราะเทียบกับแดงมันก็จะต่างกันอยู่นี่ครับแดงนะ ต่างน่าจะเป็นชมพูนะครับชมพูสบู่เลือด ที่มีความเชื่อกันว่ามันมีพุทธคุณเด่นทาง คงกระพันชาตรีนอกจากเมตตามหานิยมแล้วนะครับ นี่ครับ โพก็จะเป็นโพสองขีด มีบอลทองด้วยครับ นี่ครับ สวยสดงดงาม พิมพ์ใหญ่ไหลหลุมครับทุกคนครับพิมพ์ใหญ่ไหลหลุมครับสวยเข้มใบหูคมปิดเลยนะครับ โมลี ทุกประการ หลังเป็นอย่างไร หลังฝังตะกรุด2ดอกนะครับตะกรุดสาลิกา ดูสิ ยันเข้ามาคุมเต็มเลยนะครับ วางแล้วกดเห็นไหมครับ มันก็เป็นแบบนี้ครับ มองให้เห็นเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตะกรุดเขาพิเศษด้วยนะ เขามีลงน้ำมันเจ้าตากด้วยนะครับ เข้าอยู่ในตำรานะครับ โอ้ เอาละวันนี้นะ เอาไหลหลุมมาให้ชมกันนะครับ มีไว้หน่อย มีไว้หน่อยนะครับ ของดีนะทุกคน เอา ต่อไปดูเนื้อออกโทนเขียวบ้าง โทนเขียว โทนเขียว ออกโทนเขียว เนื้อเขียว เขียวยังกะหยกเลยนะครับผม เขียวยังกะหยกเลยครับ งดงามยิ่งนัก นี่ครับผม เขียวยังกะหยกเลยนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็ชอบแบบว่าเนื้อจัดๆแบบนี้นะครับ มันสวยคลาสสิกนะครับ มันเหมือนกับหยกเลยอะ่ะ ดูอันนี้ลักษณะบางองค์เขาจะทาข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้นบอลเขาจะติดไม่เหมือนกัน บางองค์จะทาข้างนอก แบบนี้ทาข้างนอก บางองค์เขาก็จะอยู่ในบล็อกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีหลายคนสงสัย เอ๊ะทำไมบอลเขาอันนี้มีเยอะทำไมบางอันไม่มีอะไรเงี้ยนะครับ พวกกลุ่มบางกลุ่มเขาก็จะทาในบล็อกเขาก็จะติดหน่อยๆนะครับ ติดกระจายทั่วไปแต่ไม่ติดเยอะ อันนี้จะทาข้างนอกบล็อกนะครับ อันนี้ด้านหลังครับ อิสริโกปูทิมเนี่ยครับ ข้ามมามุดไป สวยงามนะครับ อันนี้หลังเดิมๆครับ หลังเดิมๆครับ หลังเดิมๆนี่ครับ หลังเดิมๆครับ หลังเดิมๆสวยงามมากๆครับ เอาละ เนื้อชมพูเขียว เหลือง ดำแล้วนะครับ ดูเนื้ออะไรอีกสักหนึ่งเนื้อนะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไป มาดูเนื้อนี้ เนื้อออกเขียวเขียวขาวขาว แล้วก็ตัวนี้จัดเหมือนกันนะครับ เนื้อจัดนะครับ มีมวลสารหลายอัน หลายอย่างแผกแตกออกไปนะครับ นี่ครับ ไหลหลุมครับ นี่มวลสารสีอื่นนะครับ สีเขียวปนๆครับ สุดคลาสสิกครับทุกคนสุดคลาสสิก นี่เลย ด้านหลังตะกรุดมหาปราบยาวมากครับ โอ้โหนะครับดูนะ แต่ข้างล่างยาวขึ้นไปข้างบนนะแล้วก็เป็นตะกรุดน้ำมันเจ้าตากดำปิดเลยนะครับ สวยงาม ดูไปดูมาชอบมากนะครับ ไหล่หลุมดูไปดูมาเป็นเพลินไปเลยนะ นี่อีกหนึ่งวรรณะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาอีกสักองค์หนึ่ง องค์สุดท้ายเนื้อเหลืองก็ไปแล้ว เนื้อเหลืองนี่ก็เหลืองธรรมดา นี่ครับ หลังเหลืองธรรมดานะครับ วรรณะเขียวก็ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มีอีกเหลืองหนึ่ง อันนี้เหลืองตะกรุดเบิ่มเลย แล้วก็ยังมีเขียวที่เขาเป็น อันนี้หลัง original นะครับ มีฝังตะกรุดเยอะๆ หลายๆ ดอกก็มีนะ เช่นองค์นี้ นี่ นี่ โอ้โห ดูนะครับ หาที่ไหนได้เนาะ ถือโอกาสนำมาแชร์ นำมาให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมกันเด้อวันนี้นะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นทองแดงนะครับ เพราะในวาระกว่านี้มันจะมีตะกั่วกับทองแดง กับหลายๆ อันนะครับ หลายๆ อย่างอยู่ อย่างอันเนี้ยนะครับ น่าจะออกเป็นฝาบาตรก็เป็นได้เลยนะ ทองแดงเป็นตะกั่วก็มีนะครับ และที่ไฮไลท์สำคัญนะครับ สำหรับคลิปนี้ดูครับ เนื้อดำ เนื้อดำ เนื้อไหล่ บล็อกไหล่หลุมนี่นะครับ พิมพ์ใหญ่ไหล่หลุมนะครับ ตัวนี้เนื้อจัดจ้านมากครับ สุดคลาสสิก เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาดูดแม่เหล็กติดไหม แอดมินชอบมากนะครับ องค์นี้นะครับ ดูเขาติดไหมนะครับ นี่ครับ ดูดไม่ติดนะครับ นี่ครับ ดูสิ ข้างหลังเป็นอะไรครับ โอ้โห ทุกท่านดูนะ มวลสารนะครับ นี่ครับ ข้างหลังเป็นกริ่งชินบัญชรอุด สุดๆ ครับ ใช่ว่าจะหาเจอง่ายๆ นะครับ สำหรับพิมพ์เหล่านี้ เอาละ ไม่ส่องนานครับ ไม่ส่องนาน ไม่ส่องนาน ประมาณนี้ครับ มวลสารเดียวกันเลยนะครับ เป็นเนื้อเหลืองนี่ขาวๆ เต็มปนๆ มาเห็นไหม ที่หัวเข่าท่าน ดำๆ เม็ดดำๆ สวย สวยครับ สวยงามครับ เป็นไงล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงจะถูกใจหลายๆ คนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ บางทีมันมีอยู่หลายอันแต่ไม่มีเวลาที่จะจัดเลยนะครับ เอา ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรพูดกันต่อนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกันเอาไว้เลยนะครับ บุญรักษานะครับ ทุกท่านทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ สะออนอุดร TV ครับ